โอ้สวัสดีต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรดีอะยังไม่ได้คิดเป็นหลักการเลย เอิ่ม
รายการเทรนเนอร์
จะว่าเหรออันนี้ก็คือ แอง <laughs> นั่งเฉยๆไปก่อน เออวันนี้มานั่งเล่นเกมเรนเนอร์อ่ะ
เราอยู่ใครเนี่ย
ออกไม่ อย่าออกไปไหนกี่เรามาแข่งกันก่อน ว่าไงหนุ่มแว่นโอตาคุไม่ใช่ละเอ้ยเราไม่ได้เขาที่จริงเราไม่ควรอิงถึงใครเลยนะ ไม่รู้แค่เป็นหัวหน้าห้องมนุษย์เอิญมีแต่เด็กทั้งนั้นเลยแต่เราไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่า เจ้าแบงค์
เออเราเป็นผู้ใหญ่คนเดียว
อะเจ พูดมาได้แบงก์ก็เด็กแค่6 ขวบเอง
ใช่
ครับครับโอเคเข้าใจแล้ว เปียโรได้กลายเป็นร่างจากเจ้าไม่ร้องไห้งงคือเอกโลไปหน้าไม้อ้ายอ่านไม่ทันเลยไอ้ เดินไปทางไหนอะด่านนี้ยังไม่เคยเล่น
ตั้งแต่มีปีก
เขาไม่ได้เล่นมาเดือนนะแล้วเมื่อวานเขาก็มานั่งก็จริงแต่เขาก็ไม่ได้เข้าด่านนี้อ่ะ ไม่อย่าทำเขา
เห็นว่าตะแก่ไป
ใจร้ายที่สุดเลยทำไมปีเราทำงี้ ไม่อย่านะติดเสาไฟ ไม่ ไม่ทหารที่ไหนก็ไปไกลๆไป สีส้ม ไม่อย่าเหยียบเขาโอเคขอบใจที่ปล่อยให้รอด ทุกคนรอเขาด้วย
คาแรคเตอร์เหยียบเรา
เฮ้ยไททันสุดยอดเลยเฮ้ย
ไหน
ไม่ เขายังเล่นไม่เป็นเลยไททันน่ะ
เขียว
ใส่เท่จัง
โอ้โห สุดยอด
น่าสุดยอดเขาไม่รู้เลยสุดยอดของเธอนี่มันอะไร
Super jump
เขายังไม่รู้เลย super jump ของคนคืออะไร ยายแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูรั้งที่โหลแล้วนะคะ ไม่เขาเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเอง อย่าแกล้งเขาดิ
เฮ้ย แล้วเธอไม่ได้ยินหรือไง
ได้ยินอะไรไม่รู้จัก
นี่ขี้หมา
โอ้
สีม่วงอะไรไม่เอาไม่ รอสิก่อนสิพระราชาอย่านะอย่านะอย่านะเขายังไม่อยากแพ้อย่า ไปกระจายเราด้วย
หล่อเลย
อะไรกัน แล้วเราจะถือดาบซามูไรไว้ทำไม
ถือไว้เท่ไง
ปลอบใจได้ดีมากเลย โอเคด่านต่อไปเอาอะไรดี <laughs> เขาไม่รู้เรื่องเลย ใครกลัวหนูมั่งคะเนี่ย หนู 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 อยากเล่นหนูจัง ไม่เคยเล่นที่ไหนล่ะเคยเล่นเป็นรอบหนึ่งเอง
อุ้ยนี่โกโก้คัน
โกโก้คันอะไรมันด่านเก่ามั้งไม่เอา อันนี้ก็ด่านเก่าใช่ป่ะ โอเคไม่ได้เข้ามาเป็นเดือนเลยอ่ะ แต่ทำได้ว่าเข้าครั้งล่าสุดเนี่ยมาเล่นด่านหนูมั้ง เราจะสุ่มกันนะ อารีบาบาซะด้วย เอาตามนั้นก็ได้ ฮะ ไม่บอกไม่กล่าวเลย ไม่บอกไม่กล่าวเลย อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เราเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ๋อเพิ่งสังเกตว่ามีเมาส์ติดอยู่ ขอโทษด้วยนะครับ โอเค เจ้าเข้ามาที่นี่ เจ้ามาเรียกคนนี้เอา ลิ้นพันแล้ว เข้ามาขโมยของตอนนี้เลยตีวางเลย ไม่ว่าไหนๆก็ไม่ห่างออกไปได้ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่หรือเปล่า เฮ้ย เราอ่านมั่วไปแล้วอะ เราไม่เก็บเพชรดีไหม โอเค เราเก็บ2อัน เราเป็นคนไม่โลภมาก เฮ้ย แต่ทุกคนไปแล้วอ่ะรอด้วย อันนี้แค่1ดาวเองนะเนี่ย เราไม่ค่อยได้เล่นนะ ไม่ เพชรของฉัน พอแบงค์บอกให้เก็บเพชรเชียว เสียงกวนตีนมากเลย ไปไกลๆได้ไหม เราไม่เก่งนะ ปล่อยเราไปเถอะ คุณโจรค่ะ บางคนอาจจะสับสนนะคะ ไม่พูดครับค่ะ สลับกัน ไม่ โอ้ย เราขึ้นใหม่อีกแล้วสิ
เพื่อน
เขาไม่มีใครเป็นเพื่อนเลย รอหน่อยสิ
ไอ้
ไม่ พี่ไม่เป็นผู้เดียวกับโจร
นี่ไง
อ้อขอบใจที่ทิ้งเกลือไว้ให้ ไม่ใช่อ่ะ เออไม่ โอเค เราตาเสื้อตาถั่วไปเอง ไม่ เพชรฉันโดนปน ไม่ดิ ตอนแรกเราก็มาขโมยมันนะ ตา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  นั่นนานั่นนา ที่โหล เฮ้ยเพิ่งดูอ่ะไอ้ไป เพชรเราหายไปกับนุ่นเลยอ่ะ มีศพดินดินอยู่ข้างๆด้วย มีศพหัวกะโหลกข้างๆด้วยอ่ะ อีกไม่นานก็ต้องมานั่งเล่นเกมผีแล้วทำไงดีอ่ะ เราเป็นคนเกมผีกันคนด้วยอ่ะ แบงค์เป็นยามให้พี่หน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่รู้ ไปแล้ว รอด้วย โอ้ขอบใจที่ทิ้งเพชรไว้ให้ ไม่ดิ ทำไมพวกนี้มันทิ้งเพชรเกินกาดอ่ะนิสัยเสียจริง ของแพงนะ ไม่จน ไม่เก่งไม่สนเพชรละ เราไม่เก่งจริงๆ เราไม่เก่ง ไม่เชื่อดิ เราดูที่โหลนะ เราอยู่ที่โหล และที่จริงที่ใช้ตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าชอบตัวโหลที่หลงตัวเองนะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ถนัดสุดอะตัวที่ชอบที่สุดรู้สึกจะเป็นมากินะ แล้วมันมีละสองรหัส อีกรหัสหนึ่งเป็นของเพื่อนก็เลยเอารหัสตัวเองมาใช้ ของเพื่อนก็เลิกใช้ไปนานแล้วแหละ เอามาใช้ของตัวเอง แล้วแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เล่น เลยปล่อยทิ้งร้างไง ไม่
ล้มอย่างเท่เลยเรา
พระราชาขอเวลาอีกนิดได้ไหม
ล้มอย่างเท่เลยเรา
คุณพระราชา ไม่ รีบไปรีบไป ราวานี่มันช่างร้อนแรงจริงๆ
รอจนเหนื่อย
เฮ้ย ขนม ไม่ใช่อ่ะ การ์ดแพ็กอาลีบาบา นึกว่าขนมอีกอ่ะ ได้ตังค์แค่5 บาทเอง เอาอะไรได้อ่ะ ได้ตังค์5 บาทเองงกจัง
ถ้าเกิดได้อีก5 บาทก็เป็น10 บาทพอดีซื้อด่านได้
และ3ด่านแค่พอเนาะ เราจะทำการสุ่ม ซึ่งด่านแรกเราไม่ได้สุ่มนะ แบบว่าเรามาถึงก็กดเลย และทีนี้เราก็ถูกปล่อยทิ้งไว้เบื้องหลัง แล้วก็มาเล่น3กลุ่ม
หนูอยากได้ไททัน
เฉยเลย อ้าว ทดสอบวิชาภาษาอังกฤษเราตกแน่ ปีนี้
หนูอยากได้ไททัน
อยู่ในช่วงสอบด้วย แต่มานั่งเล่นทำไมก็ไม่รู้
หนูอยากได้ไททันอะ
ไททันหนอ ไม่เอาอ่ะ ปีเอโร่ใจร้ายอ่ะ เขาใจร้าย